เหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มมาก How is it?
Wonderful, amazing.
सबसे अच्छी देखी हो है।
สวัสดีแฟนคลับช่อง Supervise ไพโรตีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะพาทุกคนไปทานอาหารร้าน iconic นะคะที่เป็นร้านเก่าแก่ของอาหารอินเดีย แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของอาหารอินเดียหลาย ๆ เมนูเลยค่ะทุกคนอยู่ในโซนของเดลีเก่าหรือโอเดลีนะคะ ร้านชื่อว่า Moti Mahal นะคะ ร้าน Moti Mahal เนี่ยก็สร้างมาแล้วเป็นเวลา 75 ปีนะคะ เป็นร้านที่เป็นต้นกำเนิดของอาหารอินเดียอย่าง Butter Chicken Tandoori Chicken หรือ Dal Makhani นะคะ มีหลาย ๆ เมนูเลยค่ะที่เป็นต้นกำเนิดจากที่นี่ แล้วก็มีคนที่มีชื่อเสียงนะคะ อย่างเช่นนายกรัฐมนตรีคนแรกของอินเดียนะก็ได้มาทานที่นี่ด้วยรวมถึง US President John F. Kennedy นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเชฟกอร์ดอนรามเซ่นะคะ ซึ่งเป็นเชฟที่ได้รับรางวัลมิชลินสตาร์ก็ได้มาทานอาหารที่นี่ แล้วก็ได้มาลองทำอาหารฝึกทำอาหารกับเชฟที่นี่ด้วยค่ะ
You can sit outside over here.
Okay.
And they have something called Qawwali. No, it's basically a singing not competition, but the like seasoned singers who come over here and perform for all the diners.
สร้างมาตั้งแต่ 1947. Oh my God, it's very long story. 75 years restaurant.
Gordon Ramsay, yes, he came to learn in Moti Mahal Daryaganj. Moti Mahal Daryaganj has no branch in the world. So he came to learn tandoori chicken, butter chicken, murg musallam, chicken tikka and reshmi kebab, dal makhani, brain masala and garlic naan, butter naan. Yes. Chicken tikka, reshmi kebab, हाँ, chicken tikka और इसका नाम क्या है, मुर्ग मुसल्लम, butter chicken, ये चीज़ें पाँच छः दे देता हूँ।
He's gonna order 4 5 dishes, the most famous one. Whatever is left over, we'll take.
Are you alright, Babu?
This is called Sirka Pyaz. It's basically onion soaked in vinegar, and you'll find this at many Indian restaurants, but this restaurant is the first one that started giving it.
อ๋อ โอเค
Mutton barra kebab.
Mutton
Barra kebab.
บารากะบาบ
This is Reshmi kebab.
อะไรนะ
Reshmi kebab.
เรชมี
Yes.
Reshmi.
And this is chicken tikka.
Chicken tikka โอเคค่ะ
Yes.
อันนี้คือ appetizer นะคะ 3 เมนูนี้เป็น appetizer ของพวกเรานะคะ ทุกอย่างน่าทานมาก ๆ เลยค่ะ
It and let me know.
Taste it.
It's soft and
Melting in mouth.
not dry. I like it.
Melt, you like it? Melting.
เนื้อมันแบบเด้งดึงเด้งดึงอ่ะ อร่อย อร่อย มันเหมือนแบบ มีความหอม ฉ่ำ แล้วก็หอมเครื่องเทศแต่ไม่แรงนะคะ อร่อยมาก ๆ เลยค่ะ This one, I think this one I try. Wow, looking so nice. I like with bone too.
Take from there.
อันนี้เนื้อเด้งดึงเหมือนกัน อันนี้mutton นะคะ ทุกคนเนื้อแพะค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยจริงๆ ไม่ได้โม้นะ อร่อยมาก ต้องมาลองนะ เพราะที่นี่เขาเป็นต้นตำรับเลยนะคะ ทุกคน
Chicken, chicken.
เนื้อนุ่มค่ะ
Where you want?
ปะป้า chutney. Chutney.
This is Moti Mahal Pulao.
Oh, wow. Then the
This is butter chicken.
Dal makhani.
This is Murg Musallam, madam, and this is dal.
This is Murg Musallam. This is Murg Musallam. This is basically minced chicken,
โอเค
chicken kidney as well as egg. This is a speciality in this restaurant.
ว้าว อันนี้คือไก่สับนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องในด้วยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะทุกคน
เมนูที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือ butter chicken ค่ะ แล้วก็แกงถั่วเรียกว่า dal makhani นะคะ นอกจากนี้นะคะ แกงเหล่านี้เราก็จะทานกับนานนะคะ หรือบางคนเรียกว่า naan bread นั่นเองค่ะ ส่วนเมนูข้าวหมกประจำร้านนี้นะคะ ก็เรียกว่า Moti Mahal พุลาวนะคะ ก็คือเมนูข้าวหมกนั่นเอง เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ แล้วก็จะผสมไข่ต้มมาด้วยนะ แกงเหล่านี้นะคะก็เป็นต้นกำเนิดของเมนูดังของอินเดีย โดยเฉพาะเมนู butter chicken dal makhani นะคะ
This is garnish after. Then we will talk after the food.
เหนียวนุ่มเหนียวนุ่มมากทุกคนดีมากเลยค่ะ โอเค stop ไป ดีมาก Boneless ใช่ไหม butter chicken เป็นแบบเนื้อล้วนนะคะนี้ ข้าวพุลาวค่ะทุกคนเป็นเนื้อแกะค่ะ มีเนื้อแกะอยู่ข้างในป้า butter chicken butter chicken ค่ะ พุลาวค่ะพุลาวนะคะน่าทานมากเลย
I should drink it.
พุลาวอร่อยมาก พุลาว mutton เนื้อนุ่มค่ะเนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มข้าวหอมร่วนอร่อยนะคะ ชอบมากคือนี่ naan bread ที่นี่นุ่มค่ะทุกคนที่นี่นุ่ม นุ่มมาก ดีอ่ะ ป๊าป๊า
Wow.
เรา
So wow.
You have roti with mommy? Roti? One bite?
Many.
You also have some food เหรอลูก น้องเอชชูไม่ยอมกินอะไรเลยนะ
Once you post it, na, you share the link to the
ตั้นค่ะ
Thank you.
I want to show that.
Yeah, this is made from lentil flour. You know, dal is made from dal.
อันนี้คือโรตีที่ทำจากดานนะคะทำจากถั่วค่ะ How is it?
Wonderful, amazing.
Nice.
Very different.
Everything อร่อย ใช่ อร่อยมาก ใส่มะนาวลงมาด้วยให้เราล้างมือนะ 4,800 รูปีค่ะทุกคน Thank you.
หลังจากที่พวกเรานะคะได้ทานอาหารที่ร้าน Moti Mahal เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆในโซนโอเดลีนะคะ ก็คือ Red Fort ค่ะทุกคน พินจะพาทุกคนไปชม Red Fort นะคะ ที่เป็นหนึ่งใน Tourist Destination นะคะ ที่ใครที่มากรุงนิวเดลีก็ห้ามพลาดทีเดียวนะคะทุกคน เพราะเป็นสถานที่ที่เป็นโบราณสถานที่สวยงามมากๆเลยค่ะ พอเราเข้ามานะคะ เราก็จะรู้สึกเหมือนกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีลานจอดรถกว้างๆแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็แนะนำให้ทุกคนนะคะ ก่อนจะมาเนี่ยมีการ book ticket ออนไลน์หรือซื้อตั๋วออนไลน์นะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการที่จะต้องรอคิวนานแบบนี้ค่ะ ราคาตั๋วนะคะอยู่ที่ประมาณ 300 บาทนะคะสำหรับชาวต่างชาติ
You want to hold her?
วันนี้พวกเรามาเป็นนักท่องเที่ยวค่ะทุกคน แล้วก็กำลังจะเดินไปที่หน้าทางเข้าประตู Red Fort ค่ะ Walk คือกว่าเราจะเดินเข้าไปได้ก็ไกลมากเลย มันเป็นโบราณสถานที่ใหญ่มากค่ะทุกคน โอ้ เสียงแตรโอ้ จะบีบอะไรขนาดนี้เนี่ย Oh my god.
This was built by Mughal Emperor Shah Jahan. This was constructed as his residence when he moved from Agra to New Delhi. Actually, just call it Delhi because there was New Delhi, no New Delhi at the time. So this was Shah Jahan's residence.
This is the main Indian flag. Prime Minister Modi gives speech here.
อ่าฮะ
Yeah.
สวยมาก
Independence Day.
Hello, hello, namaste everyone.
Look at Mama.
See, right
Red Fort.
This is the main facade of the Red Fort.
อ๋อ
Main face, na?
Entry.
You go from there.
ป้อมแดงหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Red Fort เป็นป้อมปราการในสมัยคริสตศตวรรษที่ 17 ในสมัยจักรวรรดิโมกุล โดยสมเด็จพระจักรวรรดิชาชันนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ภายในเขตกำแพงเมืองของเดลีเก่าหรือโอเดลี ปัจจุบันก็คือเดลีประเทศอินเดีย โดยป้อมปราการแห่งนี้ใช้เป็นที่ประทับของพระจักรพรรดิแห่งราชวงศ์โมกุล และยังเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงแห่งใหม่ในรัชสมัยของพระองค์ด้วยนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าซาชานนาบาดนะคะ ซึ่งเป็นเมืองแห่งที่ 7 ที่ก่อตั้งภายในบริเวณเขตเดลี โดยพระองค์ทรงย้ายมาจากอักราเพื่อที่จะสร้างความสวยงามและอลังการในรัชสมัยนี้นะ แล้วก็โดยใช้โอกาสนี้ในการสร้างสรรค์สิ่งก่อสร้างและอาคารใหม่ๆ ได้ตามที่สนพระหฤทัย เมืองแห่งใหม่นี้นะคะ ตั้งอยู่ในเดลีจนถึงปีคริสตศักราช 1857
โอ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่สุดลูกหูลูก
Mughal emperor in India lived here for 200 years. Later then British era come in 1857, they took over this place from them.
หลังจากนี้พินก็จะพาทุกคนไปทัวร์ด้านในของ Red Fort ค่ะ ด้านในจะเป็นสถานที่ที่มีคนมาตั้งเป็นร้านค้ามากมายนะคะ ขายสินค้าต่างๆ งานหัตถกรรม งานศิลปะเครื่องประดับของประเทศอินเดีย รวมถึงผ้าทอนะคะ ผ้าชอน ผ้าคลุมไหล่ต่างๆ ก็สามารถเดินเข้ามาแล้วก็ชม แล้วก็ซื้อสินค้าเป็นของที่ระลึกกลับไปได้ค่ะ
Wow! This is gonna be interesting part, Papa.
Hmm.
Okay, he's selling it here in Red Fort. Kapil, I'm glad we come to this part because it's Indian product.
Yeah.
Okay, he's showing. This is the embroidery one. This is อันนี้เป็นงานปักค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน สวยมาก Oh, beautiful, beautiful. They also have painting
Yeah. The Mughal miniatures.
inside. Okay. <laughs>
And we have some more like this.
Oh, very nice.
The pashmina with silk. This is pashmina with silk. Huh?
Silk.
With pashmina.
Okay.
It's very soft.
Cashmere.
Kashmir, yeah. This is very soft. You see the qualities, no?
Pashmina.
Kashmir, this is pashmina with silk. This is the bigger one.
Okay.
โอ้อะไร
Which Maharaja do.
มหาราชา
Yeah.
ว้าว beautiful.
In that time when no machine, no, this pure hand labor, handwork.
Labor handwork อันนี้เป็น handmade นะคะทุกคน Very nice. <laughs>
8 annas. At
อ๋อ
16 annas equals to 1 rupee in a British time. This is 250 rupees only. That's 4 annas, quarter paisa.
เป็นสแตมป์เหรอ
Yeah, old stamp, new painting.
สแตมป์
This is old postcard. 150 rupees.
Peacock Throne.
Peacock Throne.
It was first taken by Turk invader Nadir Shah.
พินก็หวังว่าทุกคนจะประทับใจกับกิจกรรมวันนี้ของพวกเรานะคะ ทั้งพาชมร้านอาหารอินเดีย พาชิมเมนูอาหารต่างๆนะคะ ที่ร้าน Moti Mahal นะคะ แล้วก็พาชมพระราชวัง Red Fort นะคะ ที่นี่ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็เป็นเวลาเย็นมากๆแล้ว เราก็กำลังจะเดินออกจากส่วนของ Red Fort นะคะ ยังไงวันนี้นะคะ พวกเราทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะ ยังไงวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Papa, hello. Say bye bye.
Bye bye.
Bye bye, everyone.
See you in the next video.
See you next video.
Yeah, take care.